การทำบัญชีรายจ่ายแบบมองไปข้างหน้า หรือว่าภาษาเทคนิคอาจจะเรียกกันสวยๆว่างบประมาณหรือ budgeting นะครับคือแทนที่เราจะมาบันทึกสิ่งที่ผ่านไปในอดีตเราไปมองอนาคตเลยนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอีก 6 เดือนอีก 1 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีรายจ่ายอะไรบ้าง เราจะใช้จ่ายอย่างไรนะครับเรามีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องจ่ายบ้าง วิธีนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับตัวพี่หนอมเองนะครับก็จะต้องดูแต่ละเดือนนะครับทุกต้นปีเนี่ยจะมานั่ง list ก่อนนะในแต่ละปีฮะก็จะมานั่งไล่ดูตั้งแต่มกรากุมภามีนาไปจนถึงสิ้นปีนะว่าในแต่ละปีในปีนั้นในแต่ละเดือนต้องจ่ายค่าอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเต็มความสุขไม่ว่าจะเป็นเงินที่เอาไว้ลงทุนไม่ว่าเงินจะเป็นเงินที่จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆรวมถึงจ่ายหนี้ทุกอย่างพวกนี้เนี่ยถ้าเรา list ขึ้นมาแล้วเราดูว่าในทั้งปีเนี่ยเราต้องจ่ายอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้มันเรียกว่าเป็นการวางงบประมาณล่วงหน้า ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยสำหรับบางคนอาจจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าเราจะรู้ว่าทั้งปีเนี่ยเราต้องหาเงินได้สักเท่าไหร่นะครับถ้าเราจดข้อมูลทุกอย่างนะครับที่ต้องจ่ายแบบไม่อคติแล้วก็ละเอียดที่สุดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความสามารถในการหารายได้ของเราเนี่ยมันเพียงพอต่อรายจ่ายหรือเปล่า และมันจะเตือนใจเราด้วยฮะว่าเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาแต่ละเดือนเนี่ยถ้าเรานั่งมองดูเราจะเห็นว่าเฮ้ยมีนาเมษาช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรนะครับรวมถึงการวางแผนเรื่องการลงทุนด้วยนะครับไอออมก่อนใช้เมื่อกี้ที่คุยกันเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนเป็นเรื่องของการเก็บเงินด้วยนะครับอย่างการซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีการจ่ายประกันชีวิตประกันสุขภาพต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องของการเก็บเงินลงทุนออมเงินต่างๆ หรือการทำประกันป้องกันความเสี่ยงพวกนี้เนี่ยถ้าเราวางช่วงเวลาดีๆ เราก็จะแบ่งเบาภาระในการจ่ายในแต่ละช่วงไป